เอาเลยครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Midnight Prowl ครับ หรือว่าการแอบดูตอนเที่ยงคืนครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมที่เล่าเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่ได้รับสายจากโทรศัพท์ของเพื่อนของเขานะครับ ที่ไม่ได้เจอกันอย่างยาวนานกว่า หก เดือนครับ และในที่สุดนะครับเขาก็ได้นัดกันนะครับ ไปเจอที่สนามเด็กเล่นนะครับ ใกล้บ้านตัวเองนะครับ ตอนตีหนึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมอยากทำคลิปยาวนะครับ มันจะได้มียอดคนดูนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยและไปเริ่มเลย let's go เปิดมานะครับ เราก็ได้ยินเสียงนะครับ โทรศัพท์นะครับที่ดังขึ้นตอนเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งครับ เอ้ยอึ๊บอืมใครโทรมาตอนดึกดื่น เออ เสียงบิดขี้เกียจ ฮัลโหล ว่าไง นี่ใครครับ ฮะ เสียงนี่คุ้นๆน่ะ นี่มันเสียงของไซโต้นี่หว่า ว่าไงเพื่อน เกิดอะไรขึ้นกับนายอ่ะ นายทำไมโทรมาหาเราหลังจากที่ไม่ได้เจอกันต้องหกเดือน มีอะไรเหรอ หึอะไรนะ นาย นายอยากเจอเราเหรอ ที่สนามเด็กเล่นอะนะ ตอนนี้เลยเหรอ เอ๊ะ เอาไงดี โอเค ก็ได้ ยังไงพรุ่งนี้ก็ไม่มีทำงานพอดีอ่ะ เดี๋ยวฉันออกไปหานายนะเพื่อน อ่ะ โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะรีบออกไปหานาย แต่เราขอจัดการอะไรนิดหน่อยนะ แป๊บเดียว โอ้ หิวจังเลย โอ้โห เวลาเกือบตีหนึ่งแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณสิบนาที ตอนนี้หิวมาก หาอะไรกินซะหน่อย อ่า พอดีเลย ในห้องเรามีเฟรนช์ฟรายนะครับ แล้วก็มีเบียร์อยู่ ยี่ห้ออะไรอ่ะ ยูฮิ <laughs> ยี่ห้อ ยี่ห้อ แม่ ชื่อไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับ อ่ะ ดื่มยูฮิก่อน แกร็บ โอ้ เสียงดื่ม โอ้โห หมดเกลี้ยงเลยเหรอ สี่กระป๋องนะครับ นี่ไม่ได้หิวธรรมดาแล้วล่ะ อ่ะ กินเฟรนช์ฟราย อือหือ อร่อยจังเลย เรียบร้อย ดูสภาพห้องสิ อ่า เป็นห้องที่มีตู้เสื้อผ้า มีชุดอยู่ชุดเดียวนะครับ พ่อหนุ่มคนนี้ประหยัดใช้สอยนะ มีถุงขยะ ตู้ ไหนสำรวจหน่อยสิ อ่ะ เปิดได้ด้วย อ่า มีมันฝรั่งทอดนะครับ กินได้ไหม ตายูนิตี้ กินไม่ได้เลยนะครับ มี โอ้โห มาม่าเพียบเลยนะ เต็มไปหมด มีถ้วยชาม หม้อสุกี้ แล้วก็ถุงขยะกับหม้อนะครับ อ่ะ ปิดให้เรียบร้อย ไป เดี๋ยวเราไปหาไซโต้กัน อ่า ไม่มีอะไรแล้วนะ ทำอะไรอ่ะ กดคลิกขวาค้างไว้ เพื่อยกกล่อง อ๋อ เอาออกจากประตู ขวางทาง ไป Let's go อันนี้ห้องอะไรอ่ะ โอ้ อ๋อห้องน้ำ มีส้วมนะครับโหรายละเอียดสวยงาม มีผ้าขนหนู ผงซักฟอกบ้าเหรอ <laughs> น้ำยาสระผมนะเออแชมพูน้ำยาสระผมนะครับกระจกอ๋อไม่มีเงาเรา โอ้ไม่เห็นเงาตัวเองด้วยนะโอเคเรียบร้อยลางเริ่มไม่ดีละ ไม่เห็นเงาเราด้วยไปปิดประตูไปหาไซโต้กันดีกว่า Let's go ในที่สุดนะครับเราก็ถึงสนามเด็กเล่นแล้ว ไซโต้อยู่ไหนกันนะ อ้าวไซโต้ ไม่อยู่ โอ้ไม่มีใครอยู่เลย อันนี้เป็นสนามเด็กเล่นที่ดูดีนะเนี่ย แต่เราทำไมต้องมาตอนนี้ก็ไม่รู้นะครับไม่นัดเจอกันเช้าๆ อันนี้ อ๋อที่ดื่มน้ำกดไม่ได้ โอ้ดูดีนะมานั่งนั่งได้ไหม นั่งไม่ได้นะครับ แต่ดูฝั่งนู้นบ้าง อันนี้เป็นสนามเด็กเล่นมีสไลเดอร์มีราว มีราวโหนด้วยชิงช้าสวรรค์ไม่ใช่ชิงช้า ชิงช้าอะไม่สวรรค์แล้วกันมีช้างน้อยอะฮะช้างน้อยของเด็กๆนะครับหมายถึงว่าช้างให้เด็กเล่นนะ มันนั่งไม่ได้เลยนะ ไซโต้อยู่ไหนวะ หุ้ย ใครวะน่ะ ใส่เสื้อสูทสีแดง ใส่หมวกมายากลด้วย สวัสดีครับ ใช่ไซโต้หรือเปล่าอ่ะ อาย ยิ้มเยิ้มเชียว ไม่น่าใช่แล้ว โหปากกว้างมาก ไม่น่าใช่ไซโต้ชัวร์ เฮ้ยทำไมนิ้วเขามันยาวขนาดนั้นวะน่ะ อุ้ย โอ้โหน่ากลัว ไปดีกว่า มันจะตามมาไหม ฉันฉันหาเขาไม่เจออะ นี่น่าจะเป็นที่เรานัดกันไว้ ที่จะมาเจอกันที่นี่ ฉันว่าฉันไม่มีทางเลือกฉันต้องโทรหาไซโต้ซะหน่อย อะเดี๋ยวนะ โอ้ไม่ แบตมือถือหมด เวรกรรมแล้วทำไงทีนี้ เหมือนฉันต้องไปหาโทรศัพท์ หยอดเหรียญแล้วแหละ มีโทรศัพท์หยอดเหรียญใกล้ๆนี่ไหมอะไรเนี่ยกดชิปเพื่อวิ่ง <laughs> ยังไงล่ะกด F เพื่อเปิดไฟฉาย จะได้วิ่งหนีเหรอ โอ้ไม่ชอบระบบนี้เลย ยังไง มันจะตามมาเหรอ ฮะ ไปแล้ววิ่งแล้วไม่รอแล้วครับ <laughs> ยังไง กดวิ่งวิ่งได้ก็วิ่ง ไปแล้ว อุ้ย ใครอะ ตำรวจเหรอ ตำรวจครับผมเจอคนประหลาด นาย นายตรงนั้นน่ะ มานี่หน่อยสิ เอาแล้วโดนเรียกแล้ว อย่างน้อยก็ดีกว่าอะไรวะน่ะพระจันทร์เหรอ ฮะด้านหลังเดี๋ยวนะขอโทษนะครับคุณตำรวจ พระจันทร์ทำไมแดงจังอ๋อ <laughs> ไม่ใช่ไฟแดงสวัสดีครับ ว่าไงครับโอ้โทษทีครับเปิดไฟใส่ นี่พ่อหนุ่ม ฉันขอเวลาหน่อยนิดนึงได้ไหม ได้ครับ ว่ามาเลยครับ พอดีฉันเป็นตำรวจนะ ไม่ต้องกลัวนะ คือนายมาทำอะไรที่นี่ตอนนี้เนี่ย พอดีว่าผมมาหาเพื่อนครับ นัดเพื่อนไว้ครับ คุณตำรวจ ตอนนี้เนี่ยนะ อ่า แปลกจัง แต่ว่าฉันดูแล้ว นายน่าจะไม่ใช่คนที่โกหกฉันหรอกนะ เพราะว่าฉันดูออกจากหน้าตาของนายน่ะ นายน่าจะเป็นคนที่ดูซื่อๆหน่อย ฉันแน่ใจเลยว่านายน่าจะรู้เกี่ยวกับจำนวนคนที่หายไปหลังจากหกเดือนที่แล้วนะ พวกเราเพิ่งได้ข่าวว่ามีคนประหลาดอยู่แถวๆนี้ ถ้านายเจอคนที่น่าสงสัยแล้วก็อย่าลืมติดต่อเราด้วยล่ะ เข้าใจหรือเปล่า ครับผม เมื่อกี้ผมเจออยู่ครับคุณตำรวจ เออ เอา <laughs> ผมเจอคน ผมเจอคนประหลาดใส่ชุดสีแดงตรงนั้นครับคุณตำรวจ คุณตำรวจได้ยินไหมครับ เออ เอาไม่ฟังกันเลย <laughs> เดี๋ยว คุณครับ พอดีผมเจอชายใส่ชุดสีแดงนิ้วยาวเฟื้อยเลยครับ อยู่ที่สนามเด็ก โอ้โห ชนละ <laughs> โอเค ไม่บอกก็ได้ ไปแล้ว ไปหาตู้โทรศัพท์ก่อน ตรงไหนวะเนี่ย แถวนี้มีตู้โทรศัพท์ไหมครับ ไม่มี อันนี้น่าจะเป็นทางตันละ เอ้า มีคุณผู้หญิงกำลังยืนดูดบุหรี่อยู่ ขอโทษนะครับ คุณเห็นตู้โทรศัพท์แถวนี้ไหมครับ นายต้องการอะไรน่ะ นายอย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม ไอ้น่ารังเกียจ ออกไป นายมันปีศาจ เอ้า ออกไปจากฉัน เดี๋ยวนะ เอิมโทษทีนะ เอ้า เอ้า วิ่งหนีไปเฉย <laughs> แค่จะถามว่าเห็นตู้โทรศัพท์แถวนี้หรือเปล่า โอ้โห ด่ากันเป็นปีศาจเลยทีเดียว ไปดีกว่า เอ้ย นั่นหรือเปล่า เอาเจอแล้วครับ ตู้โทรศัพท์ มา โทรเลย ติดไหมอ่าติดแล้ว หรือเปล่าอ่าไม่ติด ทำไมโทรศัพท์ของไซโต้โทรไม่ติดกันนะ เอ๊ะ โทรศัพท์สั่นเหรอ แถวนี้นะ โอ้โห แดงแป๊ดเลย <laughs> แน่ๆเลย ในนี้แน่ๆ เดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหนวะโทรศัพท์ไซโต้ โอ้โห นั่นไง โอ้อยู่ตรงพื้น โอ้ตายแล้วแล้วคือ location นี่คือ ไม่ดีเอาซะเลย ไซโต้ ไซโต้อยู่ไหนวะเนี่ย นี่มัน จะบอกนะว่า นี่มันมือถือของไซโต้นี่หว่า เสียงอะไรวะ เสียงคนสวดมนต์น่ะ มาจากไหนวะเนี่ย อุ้ย โอ้โหมันตามมา ปิดประตูก่อน โอ้ตายแล้วครับ มันตามมา ทำไงทีนี้ โอ้โหจนมุมซะด้วยมุมอับ ทำไงได้อะ ไซโต้เอ๊ะอะไรแวบๆกดคลิกขวาเพื่อลากกล่องออก อ่ะฮะแล้วก็เอามาวางตรงนี้ โอ้ หนีดิหนีเข้าท่อแน่เลยมา ยกเลยยก อึ๊บ เฮ้ยหนีหนีด่วน เดี๋ยวมันตามมาตุ๋ยหลัง ยุ่งเลย ดูสิมายัง ยังยืนอยู่เหมือนเดิมกด E เอื้อ ยกตู้ออก เรียบร้อยกด control เพื่อหมอบ ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับไซโต้เดี๋ยวเราค่อยหานายนะเพื่อนเราต้องหนีก่อนผลักอึ๊บ อึ๊บ เปิดไฟฉาย เรียบร้อย หนีครับ ไม่อยู่แล้วครับไปดีกว่า เฮ้ย โอ้ไม่นะ อย่าบอกนะ ว่ามันตามมา อย่านะ หมาปะวะ ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วเร็วขาดเร็วกว่านี้ไม่ได้ไงอู้ อู้ หายไปแล้ว รีบเลยรีบเลย เฮ้ย ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่แล้วไปโผล่ไปไหนก็ไม่รู้ เอาไงโผล่มาไหน ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย โหต้นไม้เต็มไปหมดเลย แล้วเดินช้าซะด้วยเดี๋ยวนะ อ๋อลืมกดลุก <laughs> ลืมกดลุก โอ้โหหมอก หมอกหนาทึบเลย มีเพิงสังกะสีอยู่ตรงนี้ครับ ด้านในมีอะไรวะบ่อน้ำ กดได้เปล่า กดไม่ได้ มีถุงขยะสองถุงนะครับ ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย น่าขนลุก นั่นใครน่ะ เอาแล้วเข้า cutscene ไซโต้ นั่นนายหรือเปล่า ใช่เปล่าวะ ไซโต้เฮ้รอก่อนเพื่อน ไปแล้ว โอ้โหเอาแล้วฝนลงแล้ว ลงหนักเลย แล้วคือต้องตามไปใช่ไหม <laughs> ไม่ไปได้ไหม โอ้โหเดินกลับได้ไหม ไม่ไปได้เปล่า ต้องตามไปละมั้งเอาหลงทางแล้วทีนี้ โอ้โหพื้นแดงเถือกเลย เลือดทั้งนั้น พระเจ้า ไม่น่ารอด ไม่ใช่ไซโต้นะเราเนี่ย <laughs> ไม่น่ารอด ไอ้ อ้าว ต้องเข้าไปใช่ป่ะในโอ่งมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีนะ ไปพร้อม เอาแล้วนะ let's go เอาแล้วครับ เข้ามาหาเรื่องถึงที่แล้ว เรียบร้อยบ้านสไตล์ญี่ปุ่น โอ้เพดานค่อนข้างเตี้ยนะเนี่ย มีหม้อ มีรูปภูเขาไฟฟูจิ มีครัว มีใครหรือเปล่า ขออย่างเดียวยังมีผี <laughs> โอ้โห ไม่น่ารอด ตามทางไป เอามีห้องด้วย เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ครับ อ๋อ มีอีกห้องนึง เปิดไม่ได้เหมือนกัน ข้างนอกฝนตกหนัก แสดงว่าเราต้องตามทางนี้ไปเรื่อยๆ จะมีจัมป์สแกร์หรือเปล่า สวัสดีครับ ไม่มี สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม <laughs> อันนี้ห้องหรือเปล่าเนี่ย เปิดได้ไหม ไม่มีให้กด โอเค เปิดไม่ได้ครับ ไปละ ขึ้นชั้นสองมาแล้ว เปิดไฟไง ไม่มีแสงอะไรใช่ปะ เปิดไฟ เปิดไฟ สวัสดีครับ ไม่เปิด เปิดไม่ได้ล็อก เรียบร้อย แล้วให้ไปไหนล่ะเนี่ยฮะ โอ้โห <laughs> นั่นไง เปิดประตูไว้ให้ด้วย แน่นอนเลย มีแน่ สวัสดีครับ อะไรอะ หนังสือครับ มีหนังสือสีแดง มีใครหรือเปล่า ไม่มีนะ โอเค ดูสิ เขียนว่าอะไร จดหมายเขียนว่า มีบางคนเหมือนเดินรอบบ้านของฉันตอนดึกๆ ตอนแรก ฉันก็นึกว่ามันน่าจะเป็นหนู หรืออะไรทำนองนั้นแหละ แต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะเป็นคนน่ะ มันเดินรอบๆบ้านเรา แล้วก็ทำเสียงพึมพำอะไรบางอย่าง เป็นเสียงเล็กๆ ผมสงสัยว่า ผมควรจะทำยังไงดี หรือว่าผมต้องเตือนเขา หรือแค่ปล่อยไปเฉยๆ มันอาจจะเป็นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นแหละ ที่เขามาที่นี่ ไม่แน่ วันหนึ่งเขาอาจจะหายไป แน่ๆเลย มันน่าจะเป็นคนที่ใส่ชุดแดงเมื่อกี้ครับ มาเฝ้ามองเพื่อนเราตอนกลางคืน ชัวร์เลย เอาแล้ว เพื่อนเจอโรคจิต แล้วไซโต้อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ไซโต้ เฮ้ย เอาไง เอ้า ห้องเปิดซะด้วย โอ้โห ชัดเจน ชัดเจนเจออีกเล่ม มา ดูหน่อย ตอนแรก ฉันก็คิดว่ามันแค่ชั่วคราว ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร แต่เขามาหลายครั้งมากต่อสัปดาห์ บางทีเขาก็ตะโกนอะไรบางอย่าง ฉันเริ่มชักจะหมดความอดทนแล้ว ฉันต้องเตือนเขา ฉันต้องดุเขาแล้วแหละ เอาแล้ว ไซโต้เริ่มหมดความอดทนแล้วครับ เพื่อนเราก็เลยตัดสินใจที่จะ อุ๊ย ใครวะน่ะ ไซโต้หรือเปล่า เฮ้ย แย่แล้ว ไซโต้ โอ้ไม่นะ เพื่อนเรา เขา เขาตายแล้ว ชิบหายแล้ว เสียงอะไรอะ ฮะ เสียงอะไรครับ ดังแควกดังแควก อะไรแดงๆ โอ้โห <laughs> ชัดเลย เออชัดเลย แสงแดงขนาดนี้ เกิดเหตุบางอย่างชัวร์ โอ้โหเอาแล้ว ไม่นะแล้วบังคับเดินซะด้วย เดี๋ยวนะมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะโอเค ชัดเลยครับห้องที่มันเปิดไม่ได้อันสุดท้ายชัวร์เลย พร้อมนะ ต้องมี jump scare หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เตรียมตัวนะ มา อือหือ <laughs> โอ้โหเจอศพ ไอ้เลือดเต็มเลย แล้วก็มีมีมีดด้วยโอ้นี่อุปกรณ์ฆาตกรรมชัวร์เลย โอ้ไม่นะ ศพใครวะเนี่ย ข้างล่างข้างล่างไซโต้ ด้านบนที่ใครอ่ะ กด E ได้ด้วย เอาแล้ว เสียงมาแล้ว เฮียต้องมีอะไรบางอย่างชัวร์ เฮ้ยอุ้ยโอ้อะไรเนี่ย โอ้ไม่นะ เออ <laughs> โอ้แย่แล้วหนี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  มาได้ไงวะเนี่ย หมดแล้วมันจะทำอะไรเราไหมโอ้ดูมีดมีดอยู่ข้างๆเลย เอาแล้ว ทำอะไรได้ไหมเนี่ย ทำอะไรได้ไหมเนี่ย เราต้องวิ่งหนี เอาแล้วนะเพื่อนๆ ผมจะวิ่งนะ เตรียมนะ ห้าสี่สามสองไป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 อย่านะอย่านะโอ้ยขนลุกขนลุกติดอะไรวะเนี่ย ติดอะไรวะเนี่ยโอ้ยติดขอบประตูไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วครับไม่อยู่แล้วครับ ไม่อยู่แล้วครับ ตามมาไหมวะ อุ้ยตามมาตามมาตามมาเอ้าเข้ามาในไหนแล้วนี่ <laughs> โอ้ยโอ้ยหยุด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  โอ้ โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ทำอะไรเราใช่ไหม มันไม่ทำอะไรเราใช่ไหมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ขนลุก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 ไปไงวะเนี่ย โอ้ย <laughs> ปล่อยผมไปเถอะ ปล่อยผมไปเถอะขอร้อง ขอร้องโอ้โหหน้าตา หน้าตาน่ากลัวมาก ไหนทางไหนทางออกทางไหนทางออกไปไม่มองหลัง อย่ามองหลัง อย่ามองหลังเด็ดขาดอย่าออก โอ้ย โคตรน่ากลัวเลย โอ้โหเอาเรื่อง กลับมาบ้านแล้ว ฉันวิ่ง ฉันวิ่งผ่าฝนมา โดยไม่ได้คิดอะไรเลย ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้อะ ไอ้นั่นมันน่ากลัวมาก ในที่สุด ผมก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัย ผมคิดว่าผมจำเป็น ที่จะต้องโทรหาตำรวจให้เร็วที่สุด เท่าที่จะเร็วได้ แต่ตอนนี้แบตหมดไง ทำไงอะ ชาร์จแบตก่อน ไปเลยรีบชาร์จแบตด่วนเลย มือถือแบตหมด ไปเร็ว เข้าห้องนอน เออ ไป เฮ้ย ไม่นะ มันมารออยู่ที่บ้าน ไม่ เออ เรียบร้อย <laughs> แตก Bad ending จบแบบเร็วซาม <laughs> อ่าตายเลยครับเพื่อนๆ โอเคจบแล้ว ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับ จะได้มีคลิปยาวเยอะๆนะ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย